สวัสดีค่ะ ใครๆก็ครอบครัววันนี้จะดีจะมาเสนอวิธีการทำเค้กป๊อปค่ะ เค้กป๊อปเนี่ยค่ะ มันจะคล้ายๆเหมือนเป็นแท่งๆจุ๊บจุ๊บอะค่ะ เป็นแท่งไม้ขาวๆ แล้วก็ด้านบนที่เป็น น่ารักน่ารักอะค่ะ กินจะคล้ายๆเนื้อเค้กอยู่ข้างใน แต่จริงๆข้างในไม่ใช่เนื้อเค้ก เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเค้กป๊อปเรามีส่วนผสมแล้วก็ทำกันยังไงค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มดู ของกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมีเป็น white choc ค่ะ เป็นช็อกโกแลตสีขาวค่ะ มี dark choc ค่ะ อันนี้เป็นครีมชีสค่ะ แล้วก็มีไม้อันนี้ค่ะ ที่บอกตอนแรกเป็นไม้ lollipop ค่ะ แล้วก็มีอันนี้ใช้เป็นโอริโอค่ะ แล้วก็สุดท้ายเราจะมีสีค่ะ นี่ตามใจชอบเลยว่าจะเลือกใช้สีอะไรก็ได้ แล้วก็สำหรับอัตราส่วนนะคะของเค้กป๊อปตัวนี้เข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าวิธีการทำเค้กป๊อปทำกันยังไงค่ะ ค่ะ เรามาดูขั้นตอนแรกการทำเค้กป๊อปกันเลยค่ะ เค้กป๊อปอะค่ะจะมีหลายวิธีการทำมาก อันนี้เป็นหนึ่งในเค้กป๊อปวิธีหนึ่งเราใช้โอริโอค่ะ มาบีบีบีแล้วก็ใช้ตำๆหรือว่าถ้าสมมุติว่าใครมีเป็น เครื่องปั่นๆนะคะ เป็น food processor ใช้อันนั้นก็ได้ หรือว่าจะเป็น อันนี้เลยค่ะ วิธีบ้านๆของเราเป็นตำๆหรือว่าใส่ถุงแล้วบี้ๆนั่นก็ได้เหมือนกัน นี่แล้วก็บี้ลงไปให้ตำง่าย แล้วก็ตำ ให้เขาละเอียดละเอียดอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพอสุดท้ายตำพอเข้ากันออกมาแล้วอะค่ะ เนื้อ โดของเรามันจะออกมาเป็นยังไง ค่ะหลังจากที่เมื่อกี้นะคะ เราตำจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วค่ะ มันจะออกมาเป็นก้อนอย่างนี้เลยค่ะ เราก็เอามาแยกเป็นส่วนๆไซส์ที่เราต้องการค่ะ อันนี้จะดีจะแบ่งเป็น 8 ชิ้น แล้วก็จะชั่งน้ำหนักก็ได้นะคะ ตามแต่สะดวกเลย แล้วแต่ถนัด จะดีก็ออกมาใช้เป็น 8 ชิ้น แล้วเดี๋ยวค่อยมาปั้นให้เป็นกลมๆกันทีหลัง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันก้อนไหนก้อนเล็กก้อนใหญ่แล้วค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลัง เราก็จะคลึงบนมือกลมๆ หรือว่าจะใช้โต๊ะทำได้หมดเลยค่ะ นะคะ ออกมาเป็นก้อนกลมๆนี่ค่ะ ทำซ้ำนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยว มาดูกันค่ะว่าพอทำปั้นก้อนกลมๆเสร็จแล้ว เราจะมาทำอะไรยังไงกันต่อ ค่ะหลังจากที่เมื่อกี้นะคะ เราปั้นกลมๆกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้8ลูก เราก็จะมาทำตัวช็อกโกแลตกันค่ะ อันนี้เป็น white choc ค่ะ ที่เมื่อกี้เตรียมไว้ แล้วก็เอาไปละลายในไมโครเวฟค่ะ จนละลายอย่างเงี้ยค่ะ ละลายจนหมด แล้วก็เราจะมาผสมสีกัน สองหยด วันนี้จะดีใช้สีฟ้ากับสีชมพูค่ะ อันนี้จะทำเป็นถ้วยด้านล่างก่อน อุ๊ย คนให้เข้าๆกันนะคะ สีชมพูได้แล้ว อันนี้แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ ใครชอบสีอะไรก็ใส่ได้ โอเค เข้ากันเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะมา เอาอันนี้ เราจะใส่พิมพ์อันนี้ก่อน อันนี้ค่ะ เป็นพิมพ์ซิลิโคน คล้ายๆคัพเค้กอันเล็กค่ะ วันนี้จะได้เป็นเค้กป๊อปคล้ายๆคัพเค้กอันเล็ก แล้วก็ใส่เข้าไปเลย สักประมาณครึ่งถ้วยอะค่ะ นี่ ก็วางไว้ แล้วก็เอาตัวที่เราปั้นแล้วอะค่ะ ใส่เข้าไปข้างใน ตึ้ง อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปแช่ตู้เย็นกันค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาใส่จาน จะเตรียมจานเอาไว้ ค่อยๆหยิบค่ะ ใส่จาน เนี่ยค่ะ แล้วให้เขาเข้าไปแข็งในตู้เย็นอย่างนี้ ประมาณสัก 10 นาที เพราะว่ามันนิดเดียวปุ๊บแล้วมันจะแข็งเร็วมาก เพราะมันแค่ขอบๆประมาณ 10 นาทีค่ะ แข็ง แล้วเดี๋ยวออกมาดูกันค่ะว่าพอแข็งเสร็จเราจะดีทำเสร็จหมดนี่แล้วออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะ หลังจากเมื่อกี้นะคะ ที่อยู่ในตู้เย็นพักเอาไว้อะค่ะ จนมันเย็นได้ที่แล้วค่ะ ต่อมาเราก็จะมาแกะโมนกันค่ะ เราก็จะแกะโมเป็นลอลิง แกะโมนเขาพูดหนึ่งอะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปอะค่ะ เราจะ เสียบไม้ แต่ว่าถ้าเราจะเสียบไม้โลลี่ป๊อปลงไปเลยอะค่ะ เดี๋ยวมันจะแตก แล้วก็มีตัวเจาะนำทางไปก่อน ก็คืออย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะใช้เป็นเหล็กที่มีอยู่อะค่ะ ที่บ้านอะไรก็ได้ อันนี้เป็นเหล็กเสียบบาร์บีคิว แล้วก็ลนไฟให้ร้อนๆนิดนึงอะค่ะ แล้วก็เสียบที่ก้นเลย ปึ๊บ มันจะได้เข้าง่าย หรือว่าถ้าสมมุติว่าเป็น ไม้ก็ได้อะค่ะ เป็นไม้ปลายแหลมไม้ลูกชิ้นก็ได้ แต่ว่าต้องใจเย็นๆนิดนึงอะค่ะ ถ้าเป็นตัวนั้นถ้ากดแรงปุ๊บแล้วเดี๋ยวช็อกโกแลตมันจะแตก เดี๋ยวงานเข้าค่ะ เราก็จะทำอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ จนครบทุกอันเลย ถ้าเป็นเหล็กร้อนๆนะคะ มันจะละลายช็อกโกแลตได้ง่าย เนี่ยค่ะเจาะรูเราจะได้มีรูใส่ ตัวเค้กป๊อปกัน ไม้โลลี่ป๊อปค่ะ จากที่เราเจาะรูเอาไว้อะค่ะ เราก็จะจุ่มช็อกโกแลตนิดนึงเพื่อจะให้ติด จุ่มไปนิดเดียวเลย เนี่ยค่ะ นิดนึง แล้วก็เสียบเข้าไป คราวนี้ก็จะติดอยู่ด้วยกันได้ละ ปึ๊บ เราจะพักตัวนี้ไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ไปทำตัวอื่น ปึ๊บ เราจะเอาตัวเนี้ยค่ะ แล้วก็มาจุ่มในช็อกโกแลตหรือว่า white choc ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ของเรา ปึ๊บ แต่ว่าตอนนี้ white choc เราแข็งแล้ว เดี๋ยวไปละลาย white choc กันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า white choc เราจะจุ่มกันยังไงค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เค้กป๊อปของจาดีค่ะ ออกมาทั้งหมดก็แต่งหน้าตามใจชอบค่ะ ตามสไตล์ของ คุณเลยทำเต็มที่เลย แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เราจะเอาไว้สำหรับงานปาร์ตี้ก็ได้ค่ะ ปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นของเด็กๆปาร์ตี้กันหรืออะไร แล้วก็เสิร์ฟเป็นอย่างนี้ได้เลย ข้างในนี้ค่ะ ตอนเราเสียบเนี่ยค่ะ แล้วแต่ใคร create เลย อันนี้จะดีใส่ข้าวลงไปในนี้เป็นข้าวสาร หรือว่าถ้าสมมุติว่าใครจะมีโฟม ใช้เป็นเสียบบนโฟมก็ได้ อันนี้เป็นแม่พิมพ์ขนมปังในร้าน กล่องใส่ของที่แบบสามารถเสียบได้ข้างใน แล้วก็ฟอยล์ห่อเสียบ วางไว้ในงานปาร์ตี้ค่ะ จะสะดวกมากเด็กๆจะชอบทานกันมาก แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครสนใจตัวนี้นะคะ เข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ สูตรตัวนี้ค่ะ ที่ foodtravel.tv ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ คนตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ ทำง่ายมาก อย่าลืมไปทำกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ